สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอันไพเมือง วันนี้จะมาท่องสูตรคูณแม่ 4 ถึงแม่ 5 ค่ะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40 เป็น 40 41 เป็น 44 42 เป็น 48 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 5 8 40 5 9 45 50 เป็น 50 51 เป็น 55 52 เป็น 60 ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย